ตู้ใหม่ใช่ไหมน้ำขุ่น วิธีทำให้น้ำใสขึ้นก็คือต้องเอาน้ำเก่าออกนะคะเมื่อกี้เอาน้ำเก่าออกไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเติมน้ำใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็น อีกเทคนิคหนึ่งที่อาจจะยังไม่เคยมีใคร <laughs> มึงเอาจริงปะเนี่ย อ่ะโอเค อ่ะกูเชื่อมึงอ่ะ มึงกาลักน้ำมึงยกสูงๆสิ ยกสูงๆอีดอก
สูงพอยัง
สูงพอแล้ว นะคะการลักน้ำค่ะ สำหรับ ตู้ปลานะคะที่อะไรนะ ที่อยู่ไกลจากแหล่งน้ำห้องน้ำและใส่ยางไม่ถึงนี้ก็ใช้วิธีอย่างนี้นะคะนี่ค่ะกระน้ำอยู่ในกระมังน้ำมายัง ไม่เห็นมาเลยมึงถือดีๆนะมึงคว่ำลงมานะป๊าม้า มึงดีๆดิ มึงการรักน้ำเป็นปะเนี่ย <laughs> มึงดีๆเด้ เชี่ยกู อ๋อนี่มันจะมาแล้ว มาแล้ว ไม่เห็นมาเลยแป๊บนึง
ว่าเทใส่หัวตัวเองแน่เลย
ฮะ ใส่ขวดไปนี้เสร็จไปแล้วเนี่ย ฮะในการรักน้ำของมึง
ไม่ได้ละก็ต้องยืนสูงกว่านี้
ฮะ ไม่ได้ใช่ไหมเอาเก้าอี้ไหมอ่ะ
เออ ได้
เอาเก้าอี้ไหมอ่ะเออ ตั้งอย่างนี้มึงขึ้นไปยืนอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูปรับกล้องให้ใหญ่ใหญ่ขึ้นนิดนึงเยอะมึงอย่าเพิ่งรักนะ มึงอย่าเพิ่ง การรักน้ำเฮี้ยมากอะมึง กูไม่คิดว่ากูจะมาได้ผัวแบบนี้เนี่ย มึงเจอนะ ทุกคนภาวนา
ฮะ
ภาวนาให้
อะไร
พวกเราเติมน้ำเสร็จด้วยเฮี้ยวะ กูสงสารป้าหรือกูสงสารกูก่อนดี เฮี้ยวะ
ก็ถ้าน้ำมันหล่นใส่หัวตัวเองอ่ะ
ก็ใช่ไง
ฮะ
มึงหัวกูจะเปียกก่อนหรือจะบ่อน้ำจะเต็มก่อน
เอายัง
เร็วๆเอาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมึงแม่งเทใส่ขวดแต่แรกก็เรียบร้อยไหมเออมึงจะมาการละ <laughs> การรับใส่สูงขนาดนี้ กูงงมาก